เตรียมตัว ระวัง ไป พบกับ DJI Agras ที ห้าสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดจากการฉีดพ่นด้วยโดรนการเกษตรต้องการประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อป้องกันพืชผลจากโรค ศัตรูพืช และวัชพืช DJI Agras ที ห้าสิบ มีน้ำหนักบรรทุกในการฉีดพ่น สี่สิบ กิโลกรัม และสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด เฮกตาร์ต่อชั่วโมง โดรนนี้ติดตั้งระบบฉีดพ่นละอองแบบหัวฉีดคู่ ที่ผลิตละอองฝอยละเอียดสม่ำเสมอกัน อัตราการไหลเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น สิบหก ลิตรต่อนาที สำหรับการดำเนินงานปริมาณมาก เช่น ทุ่งนาและสวนผลไม้ สำหรับการฉีดพ่นสวนผลไม้และป่าไม้ DJI Agras ที ห้าสิบ สามารถอัปเกรดด้วยสปริงเกอร์แรงเหวี่ยงหนึ่งคู่ ที่เพิ่มอัตราการไหลได้ถึง ยี่สิบสี่ ลิตรต่อนาที ซึ่งเพิ่มพื้นที่ครอบคลุมด้านบน และใต้ใบไม้ วาล์วโซลีนอยด์ใหม่ล่าสุดของ DJI Agras ที ห้าสิบ ขจัดการหยดและรั่วไหลโดยสมบูรณ์ การหว่านปุ๋ยเหนือพื้นที่ขนาดใหญ่ ต้องใช้กำลังที่เหนือชั้น DJI Agras ที ห้าสิบ มีน้ำหนักบรรทุกในการหว่าน ห้าสิบ กิโลกรัม และอัตราการไหลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัมต่อนาที เราได้เพิ่มแรงบิดมอเตอร์เครื่องหว่านขึ้น สอง เท่า และออกแบบจานหมุนช่องเกลียวแบบใหม่ เพื่อให้หว่านปุ๋ยได้สม่ำเสมอยิ่งขึ้น คุณยังสามารถสลับเป็นบานเปิดปิดถังฮอปเปอร์ขนาดเล็กลง เพื่อหว่านด้วยอัตราไหลที่ลดลงด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้นได้อีกด้วย เมื่อเผชิญสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เรดาร์แบบ Active Phased Array ของ DJI Agras ที ห้าสิบ ที่มีช่องสัญญาณ อาร์ เอฟ เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า มอบความแม่นยำในการตรวจจับที่สูงขึ้น DJI Agras ที ห้าสิบ มาพร้อมกับเรดาร์ Array แบบเฟสมองไปข้างหลัง จึงสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางแบบหลายทิศทาง ด้วยเซ็นเซอร์การมองเห็นแบบกล้องส่องทางไกล สอง ชุดโดรนจึงสามารถตรวจจับภูมิประเทศได้อย่างแม่นยำ และแสดงสิ่งกีดขวางได้อย่างละเอียด และเพื่อเลี่ยงสิ่งกีดขวางโดยอัตโนมัติ และติดตามแนวภูมิประเทศเหนือพื้นที่ลาดชัน ระบบเรดาร์ทำงานร่วมกับกล้องกิมบอล เอฟ พี วี ความละเอียดสูง และสามารถสำรวจพื้นที่ลาดชันสูงสุด ยี่สิบ องศาทางอากาศ เพื่อตอบสนองความต้องการการดำเนินงานสวนผลไม้ส่วนใหญ่ ด้วย DJI อาร์ ซี Plus และความสามารถในการสร้างแผนที่แบบ Real Time โดรนจึงระบุต้นผลไม้และสิ่งกีดขวางโดยอัตโนมัติ และสร้างเส้นทางการบินสามมิติอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบที่แม่นยำ ระบบส่งสัญญาณ โอ ทรี แบบสี่เสาอากาศมอบการเชื่อมต่อที่เสถียรและเชื่อถือได้ แม้ต้องทำงานกับพืชผลที่มีต้นสูง เมื่อบินในบริเวณที่มีเนินเขาและสิ่งกีดขวาง ตัวเลือกโมดูลรีเลย์ของ DJI ช่วยรักษาการเชื่อมต่อ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานที่ดียิ่งขึ้น DJI Mavic สาม เอ็ม ช่วยถ่ายภาพแผนที่แปลงพืชผล และสวนผลไม้ความละเอียดสูง เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการทำงานของ DJI Agras T ห้าสิบ สำหรับแปลงปลูกพืชที่มีการเจริญเติบโตแตกต่างกัน โดรนจะสร้างแผนที่การให้ปุ๋ย เพื่อแนะนำให้ DJI Agras T ห้าสิบ หว่านปุ๋ยและฉีดพ่นด้วยอัตราที่แตกต่างกัน เพื่อให้ปลูกได้มากขึ้นโดยใช้ปุ๋ยน้อยลง ลดเวลาที่สูญเปล่าด้วยการชาร์จเร็วอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์ Multifunction ดี หนึ่งสองศูนย์ ไอ อี พี เทคโนโลยีการฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้น แบตเตอรี่โดรนอัจฉริยะ ดี บี หนึ่งห้าหกศูนย์ มี heat sink ชนิดระบายความร้อนด้วยอากาศ จึงสามารถชาร์จเร็วในเวลา เก้า นาที เครื่องชาร์จอัจฉริยะ ซี สิบ สามารถชาร์จแบตเตอรี่กับแหล่งจ่ายไฟสาธารณูปโภคได้โดยตรง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยืดหยุ่น DJI Agras T ยี่สิบห้า โดดเด่นและเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด รองรับน้ำหนักบรรทุกในการฉีดพ่นได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัม และน้ำหนักบรรทุกในการกระจายได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม T ยี่สิบห้า ถอดแบบฟังก์ชันใช้งานและดีไซน์มาจาก T ห้าสิบ โดยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบทิศทาง การสำรวจทางอากาศเหนือพื้นที่ลาดชัน การติดตามแนวภูมิประเทศแบบอัจฉริยะ และความสามารถในการชาร์จเร็วใน เก้า นาที ดีไซน์กระทัดรัดเมื่อกางออก ทำให้ T ยี่สิบห้า บินขึ้นและลงจอด ในบริเวณที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นได้อย่างปลอดภัย T ยี่สิบห้า รองรับการทำแผนที่อัตโนมัติ แผนที่ความละเอียดสูง และการสร้างเส้นทางการบิน การระบุขอบเขตแปลง และขอบเขตสิ่งกีดขวางแบบอัจฉริยะ บินขึ้นด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว และการทำงานอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ดังนั้นจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน ในแปลงขนาดกลางและขนาดเล็ก นอกจากนี้ T ยี่สิบห้า ยังสามารถติดตั้งสปริงเกอร์แบบแรงเหวี่ยงเพิ่มได้อีกหนึ่งคู่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานแบบแมนนวล มีความเสถียร เชื่อถือได้ ฉลาด โดรน DJI Agras เพื่อชีวิตยุคใหม่